เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ land The Omega กันเลยนะครับ land กระต่ายวันนี้แหละเดี๋ยวผมลงแน่นอนนะครับอีกสอง land แต่ขอลง land นี้เพื่อให้จบไปก่อนเนาะเริ่มต้นมานะครับเราจะมี bodysuit ทั้งหมดสามตัวเพื่อนๆสามารถเลือกจากซ้ายไปขวาได้เลยผมขอเลือก bodysuit ตัวที่สามนะครับหลังจากนั้นให้กด O เพื่อทำการใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยครับผมเพื่อนๆมีอุปกรณ์อะไรก็ใส่ ใส่อาวุธใส่โจมตีอะไรใส่หมวกอะไรที่เพื่อนๆมีให้มัน เข้ากับธีมก็ได้นะแล้วก็กด E ลงไปยัง ยานของเราได้เลยครับหลังจากนั้นให้กลับหลังหันคุยกับตัว เอ ไอ นะครับด้านหลังตัว เอ ไอ จะมียานอยู่นะครับยานลำนี้ให้เราถีบตัวออกจากยานแม่เนาะ มันก็จะหล่นลงมาพังนะครับ กลับหลังหันอีกนะครับเดินตรงไปคุยหุ่นยนต์แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับเฉียงทางขวามือนิดนึงนะครับจะมี quest ให้เรากดคุยให้เราทำการคุยได้เลย นี้เดินตรงไปด้านหน้านะครับจะเจอกับคุณทอมมี่ให้เราคุยกับคุณทอมมี่นะครับผม อ่าอย่าลืมเก็บกระเป๋าตัว อ่าพยาบาลด้วยนะทีนี้ quest อ่าตัว Save Sonya ก็จะขึ้นมาใช่ไหมให้เพื่อนๆเดินตรงไปเอียงไปทางซ้ายนิดหนึ่งนะครับจะมียานลำเล็กอยู่ โอเคตรงนี้ให้เรากด W ไปด้านหน้าเพื่อออกจากถ้ำก่อนแล้วนอกจากนั้นให้กด Shift ไปเรื่อยๆเพื่อขึ้นไปยังตัวยานอย่ากด E นะถ้ากด E ยานเราจะค้างเราตกลงมาปุ๊บอะเราจะต้องเริ่มเล่นใหม่นะครับ อ่าหลังจากนั้นเราจะเข้าไปที่ยานแล้วกดคุยกับ เอ ไอ แล้วตกลงมาอีกรอบนะครับทีนี้จากที่เราตรงไปให้มองไปทางด้านขวามือจะมีอุกกาบาตตกลงมาเห็นไหม อืมทางห้องแลบก็จะเปิดออกนะครับผมเราจะต้องเก็บชิ้นส่วนยานให้ทั้งหมดยี่สิบนะครับให้ครบ สิบหรือยี่สิบ สิบชิ้นนะให้ครบชิ้นที่หนึ่งนะครับจะอยู่หน้าประตูทางเข้าห้องแลบเลย แล้วก็ชิ้นที่สองนะครับก็จะอยู่ทางเดิน เดินตามทางไปเลยครับจะมีทั้งหมดสามชิ้นชิ้นที่สามอยู่ทางด้านขวามือซ่อนอยู่ตรงนี้เนาะ อ่าตรงนี้เพื่อนๆจำไว้นะเดี๋ยวเราจะต้องเอา อวตารมาระเบิดตรงนี้นะครับพวกสัตว์ประหลาดเราจะเข้าประตูวาร์ปไม่ได้แต่เราจะเข้าช่องระบายอากาศได้ ผู้ชายคนนี้ที่ตายเนี่ยมือเขาขาดนะเราจะต้องเดินไปตามทางนะครับเพื่อไปเอามือผู้ชายคนนี้มาเปิดประตู โอเคกลับหลังหันนะครับเราจะเจอช่องประตูที่มีสีแดงๆอยู่ที่เป็นรอยนิ้วมือเห็นปะเอา มือไปวางเลยประตูก็จะเปิดนะครับผมทีนี้กลับหลังหันมานะครับให้คุยกับตรงนี้จะมีอวตารเกิดขึ้นมาอันนี้แหละ อย่าพยายามให้เขาเดินชนเราเพราะเขาเดินชนเราปุ๊บมันจะระเบิดนะครับผม จริงๆถ้าวางดีๆมันจะระเบิดรอบเดียวแล้วเราจะผ่านประตูไปได้นะถ้าไม่ได้เพื่อนๆก็ไป นำมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ อพอระเบิดแล้วให้เราไปตามทางได้เลย เราจะเจอชิ้นส่วนชิ้นที่สี่ครับผม เมื่อเดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับออกจากถ้ำนี้มาให้มองไปทางขวามือเราจะเจอชิ้นส่วนชิ้นที่ห้านะครับผมกระโดดขึ้นไปได้เลย ด้านล่างนะครับจะมีตัวแบตเตอรี่แบตเตอรี่นี้เราต้องใช้ทั้งหมดสามลูกเพื่อทำการเปิด เขาเรียกว่าเปิดทางเดินแล้วกันนะครับเพื่อที่เราจะไปอีกฟากหนึ่งได้นำแบตเตอรี่นะครับไปทางด้านซ้ายมือเดินตามรอยเลือดไปก็ได้นะครับมันจะง่าย โอเค เมื่อกระโดดมาถึงตัวเตาหลอมแล้วก็ใส่เข้าไป ชิ้นที่สองก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ เราก็นำชิ้นที่สองขึ้นไปวางได้ เดินตามรอยเลือดไปอีก เมื่อเราใส่ชิ้นที่สองเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกระโดดลงไปด้านล่าง เราจะเจอชิ้นส่วนชิ้นที่สามนะครับ ตัวแบตเตอรี่ เดินขึ้นไปตามรอยเลือดเลย อ่าเรียบร้อยครับ มองกลับหลังมานะครับ เอาตรงนี้ก่อน มันจะให้ตอบข้อสาม สอง สามนะครับ ลืมลืมอ่าเมื่อตอบเสร็จแล้วนะครับ อ่าบันไดนะครับที่จะไปอีกฟากหนึ่งก็จะเปิดขึ้นมาเห็นไหม เราก็เดินกลับย้อนกลับมาครับ แล้วก็โดดไปอีกฟากหนึ่ง ชิ้นส่วนชิ้นที่หกนะครับ ก่อนที่เราจะเดินตรงไปทางเป้าหมาย ให้เราเดินจนมาสุดทางก่อน เราก็เห็นชิ้นส่วนชิ้นที่หกนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปในถ้ำโอเค เมื่อได้ชิ้นส่วนชิ้นที่หกแล้วก็เดินไปตามทางได้เลยครับ เราจะโผล่ไปยังสวนป่าอีกสวนหนึ่งเนาะ ก่อนที่เราจะไปนะครับ มันจะมีเอเลี่ยนถือลูกแก้วลูกนี้อยู่นะครับ เราเดินไปตรงที่เอเลี่ยนเลย มองไปทางขวามือจะเจอรอยเลือดอีกแล้วนะครับ เราก็เดินตามรอยเลือดไปเลย นี่รอยเลือดของคนนี้นะครับ โอเค แล้วก็เดินตามทางไป เราจะโผล่มายังสวนพฤกษานะครับผม ทีนี้ก็เดินตามทางไปมันจะโค้งเป็นตัว ยู นะครับ จนเรามาเจอกับตัวสไปเดอร์แมน เอ้ย สไปเดอร์บอสนะครับ เออ สไปเดอร์บอส จัดการมันให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้คีย์การ์ดตกลงมา อย่าลืมเก็บนะ เพราะเราต้องผ่านประตูนะครับ มองไปทางขวามืออีกแล้วนะครับ เราจะเจอชิ้นส่วนซ่อมเรือชิ้นที่เจ็ดนะครับ เก็บด้วย อ่า ออกจากส่วนที่ตีบอสมองไปด้านหน้าเรา เราก็จะเห็นรั้วเลเซอร์อย่างนี้ใช่ไหม ให้เรานำคีย์การ์ดที่เราเก็บได้เมื่อกี้ครับ ไปเปิดประตู เมื่อเราเข้ามานะครับ สิ่งที่เราต้องเก็บเลยก็คือดอกไม้ดอกนี้นะครับ เพื่อใช้ในการปรุงยา หลังจากนั้นมองไปทางด้านขวามือจะมีชิ้นส่วนชิ้นที่แปดให้เก็บ เห็นไหมอ่า เมื่อทำสองสิ่งนี้เสร็จแล้วนะครับ ออกมาจากถ้ำได้เลย เมื่อเห็นประตูทางเข้าห้องแลบนะครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปด้านบนก่อน เดินตรงมาเฉียงเฉียงไปทางซ้ายมือนะครับ จนสุดทาง มันจะมีชิ้นส่วนชิ้นที่เจ็ดให้เก็บนะครับผม ทีนี้ก็เดินขึ้นไปทางด้านบน ในส่วนนี้เราจะเปิดประตูทางเข้าเนาะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปคุยนะครับ มันจะ error ให้เรากลับหลังมาแล้วก็ทำการตี ปล่องตัวชาร์จตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้ามันขึ้นสีแดงวงเล็บอย่างนี้ให้กลับมาทีตีทีเล็กก่อนนะ เพราะว่าทีเล็กนี่แหละคือตัวที่ปล่อยนะ เมื่อทีเล็กตายนะครับ ไอช่องสีแดงๆที่มันตกมาเป็นอุกกาบาตอะเลเซอร์อะมันก็จะไม่มีแล้วนะครับ เราก็จะตีตัว ไทแรนโนซอรัสเนาะได้ง่ายขึ้นนะครับผม เมื่อจัดการสองสิ่งนี้แล้วกระโดดลงมาที่หน้าประตู มองไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนชิ้นที่สิบให้เก็บแล้วก็ครบเรียบร้อยแล้ว เมื่อเข้ามายังห้องแลบนะครับ ให้ไปทางด้านขวามือก่อนเพื่อไปช่วยแฮร์รี่นะครับ อย่าเพิ่งไปด้านซ้ายนะ ด้านซ้ายเดี๋ยวเราจะไปปรุงยากันนะครับ โอเคให้มากดสองฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็กลับเข้าไปคุยกับแฮร์รี่ให้เรียบร้อยก็จะเป็นอันผ่าน quest และขึ้น quest ใหม่มานะครับผม นี้เดินเข้ามาห้องแลบในการปรุงยาจำพืชที่เราเก็บได้ไหมนำไปวางให้เรียบร้อยเดินไปทางด้านซ้ายเพื่อไปเอาหลอดยาเดินไปทางด้านขวาเพื่อไปเอาขวดแก้วนะครับผมนำมาวางตรงกลาง โอเคเมื่อกดเรียบร้อยแล้วนะครับก็คุยจนกว่ามันจะขึ้นแท่งชาร์จแบบนี้เนาะก่อนที่มันจะเต็มผมก็กด E รัวๆนะไม่นั้นมันก็จะชาร์จต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่กด E รัวๆโอเคจนมาถึง quest ตัว Path to Omega เนาะตรงนี้นะครับอ่าเราจะต้องลงลิฟต์ตรงนี้ไปแต่ก่อนที่เราจะลงได้เราจะต้องไปเปิดตัว คล้ายๆกับว่าหลอดทดลองที่ขึ้นด้วย สี่ ห้า สาม แปด สาม มันจะมีทั้งหมดสามหลอด เพื่อนๆเดินหาได้เลย ถ้าไม่ใช่ ก็อย่าไม่ต้องไปเปิดก็ได้ครับอ่ะสี่ ห้า สาม แปด สาม มีทั้งหมดสามหลอดนะครับเมื่อเปิดครบแล้วประตูเลเซอร์ก็จะเปิดออกให้เราเข้าไปในลิฟต์ได้เลยครับผม เมื่อเราเข้ามานะครับในลิฟต์นะครับตัว Fight Omega หนึ่งก็จะขึ้นมาใช่ไหมตรงนี้นะครับให้เราไปคุยกับหลอด ตัวแท่งชาร์จนะครับกด E ให้เรียบร้อย แล้วมันก็จะได้หนึ่งหลอดทำแบบนี้สามครั้งครับในระหว่างนั้นเราก็อาจจะตี monster ไปด้วยเพื่อ ให้มันไม่ขวางทางเราเนาะ โอเคหลอดที่สองก็จะขึ้นมาครับแล้วก็กดได้เลย หลังจากกดหลอดที่สองปุ๊บหลอดที่สามก็จะขึ้นมาครับ ถ้าตายไม่เป็นไรนะเพื่อนๆจะไปเกิดหน้าลิฟต์นะครับตรงส่วนนี้ ไม่ต้องไปซีเรียส เมื่อคุยทั้งสามหลอดกด E คุยทั้งสามหลอดเรียบร้อยแล้วตัว Fight Omega สองก็จะขึ้นเพื่อนๆไปตีหลอดอ่าตีกระจกนะครับให้แตกได้เลย ไม่ต้องไปสนใจก็ได้ครับตีแค่กระจกให้แตกเราก็จะเป็นอันผ่าน quest เรียบร้อยกลับหลังหันมาครับออกจากยานลำนี้ได้เลยกดคันโยกกด E นะครับ แล้วก็เดินเข้าประตูวาร์ปไป เราก็จะโผล่กลับมาที่ยานของเรานะครับคุยกับกัปตันก็จะเป็นอันผ่าน quest สิบสามทับสิบสามนะครับผมง่ายไหมโอเคนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ขอบคุณมากครับ